นี่เป็นภาพสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้นแบบหัตถกรรมหวายบ้านวังไผ่ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตการทำผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์จากผักตบชวาโดยการนำเอาผลิตภัณฑ์จากหวายมาประยุกต์เข้ากับการสานผักตบชวาที่ต้องอาศัยทักษะประสบการณ์และความประณีตทุกขั้นตอนเพื่อให้ชิ้นงานออกมามีความสวยงามสามารถใช้งานได้จริงและถูกอกถูกใจลูกค้าที่สั่งจองไว้โดยนางจำปีกาญจนสอนช่างสารหนึ่งในสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้นแบบหัตถกรรมหวายบ้านวังไผ่บอกว่าก่อนที่จะมีการก่อตั้งกลุ่มทำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาสืบเนื่องจากสมัยก่อนตามแหล่งน้ำในชุมชนมักจะมีผักตบชวาขึ้นอยู่จำนวนมากและชาวบ้านในชุมชนก็จะมีการรวมกลุ่มกันไปตัดเอาผักตบชวามาทำการตากให้แห้งก่อนนำมาสอยให้เป็นเส้นเล็กๆและนำมาปั่นให้เป็นเส้นมีทั้งรูปแบบเส้นกลมและเส้นแบนโดยจะทำการปั่นไว้เป็นเส้นคล้ายกับปล่อยเชือกเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้าและผู้ที่สนใจโดยเฉพาะผู้ประกอบการด้านเฟอร์นิเจอร์จะนำไปใช้ในการประดับตกแต่งสานลวดลายต่างๆถือเป็นวัตถุดิบชั้นดีในท้องถิ่นที่สามารถนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับขั้นตอนในการทำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาเริ่มแรกทางกลุ่มก็จะไปรับซื้อเส้นผักตบชวาจากชาวบ้านในชุมชนต่อมาก็จะนำมาสานเป็นลวดลายให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ไปตามเค้าโครงที่ได้ขึ้นรูปไว้มีหลากหลายอย่างเช่นลายโคมไฟที่เห็นอยู่ในขณะนี้ซึ่งหลังจากที่ทำการสานลายเสร็จก็จะนำไปทำการเคลือบลงสีเพื่อความสวยงามและป้องกันเชื้อราเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์สำหรับความรู้ในการทำผลิตภัณฑ์ผักตบชวาก็ได้รับการถ่ายทอดจากวิทยากรในชุมชนที่มีความรู้ในด้านการทำเฟอร์นิเจอร์หวายและผักตบชวาพร้อมกันนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามยังได้เข้ามาสนับสนุนองค์ความรู้และพาไปศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆเพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนากลุ่มพร้อมกับสอนให้ทางกลุ่มนั้นได้ทำโลโก้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและหาช่องทางการตลาดให้กับทางกลุ่มเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ
แต่กี้มันก็เป็นผักตบหลายเนาะนำบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เลยจัดกลุ่มกันขึ้น เพิ่นก็มาเฮ็ดตั้งกลุ่มตั้งครูมาสอนอย่างดีพู้นแหล้วแต่กี้ มีอาจารย์มาสอนการเฮ็ดผักตบ มันก็มีกลุ่ม กลุ่มอันแม่บ้านกลุ่มอันร่วมกลุ่มกันสานเอาขึ้นมาตากไปเกี่ยวผักตบในหนองพุ่นแล้ว
ครับ
เกี่ยวมาแล้วก็เอาขึ้นมาอันตากแล้วก็ มาซอยซอยแล้วก็ไปเจียว
ครับ
คันแบบเปก็เฮ็ดเป็นแบบเปแล้วแต่ผู้อยากเฮ็ดอันเป็นเปเป็นกลุ่มมันเป็นกลุ่มเดียวกันคือเฮ็ดได้ทุกแบบ
ครับ
คันแต่ว่าลูกค้าสั่งอันไหน
อืมครับ
จ้ะ
ครับก็คือวัตถุดิบก็คือผักตบนี่ก็คือให้ชุมชนผลิตขึ้นมาเป็นเส้น
จ้ะ จ้ะ
อ๋อเฮ็ดเป็นหยังครับเขาเอิ้นเป็นปอย
เฮ็ดเป็นปอยเฮ็ดเป็นปอยแล้วเพิ่นเอิ้นคือปอยได้เฮานี่แหม
ครับ
อันย่างเปเพิ่นก็เฮ็ดเป็นปอยคือกันล่ะให้ว่าเป็นปอยเป็นมัด แล้วแต่เพิ่นว่า อันนี้มัดเจ้าปอยนี่เท่าใดก็สั่งมาจังซี่ล่ะ
ครับ
จ้ะเพิ่นใส่
อ๋อ ครับครับบัดนี้เราเอามาเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานี่ครับเราเอามาเฮ็ดจั่งใดเริ่มกระบวนการเฮ็ดจั่งใดแหน่
พวกก้อนพวกแม่เฮ็ดก็ตั้งต้องมีเสาซะก่อนแม่นบ่ล่ะมันต้องมีเสา
ครับ
มันก็เอาเสาหวายมาเฮ็ดเป็นตั้งตั้งตั้งเสาแล้วเฮา ก็พรมน้ำจักหน่อยๆเฮาก็มาเฮ็ดเฮาก็มาสานเฮาอยากได้ลายใด
ครับ
อยากได้มั่วเฮาก็เฮ็ดมั่วคืออันนี้
ครับ
คันอยากได้เป็นลายธรรมดาลายสานธรรมดาเฮาก็สานไปตรงๆตามเสาตามโค้งที่เพิ่นหาเฮ็ดมาให้เฮา
อ๋อครับแต่ว่าโครงนี่สามารถเป็นโครงหวายก็ได้โครงเหล็กก็ได้
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
แต่กี้พวกแม่เฮ็ดนี่มีแต่ผักตบอย่างเดียว
ครับ
เป็นโชฟางสิก็สานผักตบอย่างเดียวแต่กี้
อืมครับ
มันหายากเนาะหวายแต่กี้เนาะ
อ๋อครับเริ่มแรกก็คือสานผักตบก่อน
จ้าแต่กี้พวกแม่เป็นครูสอนเพิ่นสานแต่ผักตบอ้อยต่อยเลยแต่กี้
อ๋อครับ
ผักตบบ่อึด
อืม
พวกแม่สานมันเฮ็ดจังซี่ก็ต้องผักตบแต่กี้
ครับ
แต่ว่าก็มีหวายเป็นเสาน่ะนะ
อืม
ต้องมีหวายคือเก่า
ครับมีโครงก็คือเป็นหวาย
จ้า
ครับ
แต่กี้พระท่านมีเหล็กเด้สมัยแต่กี้พระท่านพัฒนาถึงปานนี้เด้แต่พวกแม่เฮ็ด
อืม
มีหวายมีแต่
หลังจากที่ว่าเราสานเรียบร้อยนี่ครับเราเอาไปเฮ็ดจั่งใดต่อบ่ เอาไปทาสีเอาไปเฮ็ดอิหยังต่อบ่
จ้าต้องเอาไปทาสี
ครับ
ต้องไปลงแหลก
ครับ
มันก็ ขัดของเพิ่นละสร้างสีเพิ่นก็มีแนวเฮ็ดของเพิ่นล่ะนี่สิเหลี่ยมแบบแน่นแข็งติ๊กเลยพุ่นแล้ว บ่ขึ้นราบ่ขึ้นหยังแล้ว
ครับในความรู้การจักสานนี่ครับแต่ก่อนเราสิมาเริ่มก่อตั้งศูนย์ของเรานี่ เราไปศึกษามาจากไสก่อนบ่หรือจั่งใด
มันมีแบบว่าคนไทบ้านเพิ่นไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพมาจั่งซี้แหม
ครับ
เพิ่นก็เลยได้ความรู้มาเพิ่นก็เลย เป็นจ้างเป็นครูสำหรับพวกแม่ให้มาสอนพวกแม่เด้พวกแม่ก็ไปฝึกเอาใจว่าเด้สานผักตบนี่ก็ได้
อืม ครับส่วนของหน่วยงานต่างๆนี่ครับเช่นมมสนี่เข้ามาส่งเสริมอิหยังในศูนย์ของเราแหน่นะ
เพิ่นก็สิมีการพาพวกแม่ไปอบรมเด้
ครับ
ไปดูงานจั่งซี้แหม
ครับ
จั่งหวายนี่เพิ่นก็สิมีพาพวกแม่ไป
ครับ
อบไปเบิ่งงานไปดูงาน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดใหญ่คือพวกแม่ดอกคือมีแต่ว่านี่ล่ะมันก็เป็นบ้านคนกลุ่มเรือนเพิ่นจั่งซี้แหม
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็พาไปพู้นจั่งกาฬสินธุ์จั่งเข้าไปในอยู่บ้านโพนบ้านหยังพวกแม่ก็ได้ไปหลายอยู่
ครับมมสนี่ก็สิมีมาส่งเสริมเกี่ยวกับอบรม
จ้ะ
แล้วก็เฮ็ดโลโก้ประจำ
จ้ะแล้วก็ให้นักศึกษามาถามสัมภาษณ์พวกแม่จั่งซี้แหม
อ๋อมาศึกษาดูงานนำ
จ้ะ
เผื่อมีพี่น้องสนใจครับอยากที่จะได้ ผลิตภัณฑ์ของเรานี่ครับ พวกหวายพวกผลิตภัณฑ์ผักตบชวาของเรานี่ครับ
ก็โทรสั่ง เพิ่นสิมีกลุ่มอิหยังเนาะสานไทยน่ะแหม
โอ้ ครับ
สานไทยเฟอร์นิเจอร์น่ะแหมกลุ่มของเพิ่นนั่นน่ะ
ครับ โอ้ ก็คือ สถานที่ตั้งของเราอยู่ไสครับแม่
บ้านวังไผ่
ครับ
ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
หมู่7
ครับ
บ้านวังไผ่หมู่7
ครับ ที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้
จ้ะ
ของชุมชนเนาะ
จ้ะ
อย่างเช่นการเฮ็ด หวาย
จ้ะ
แล้วก็ผักตบชวานำกัน
ผักตบ จ้ะสองอย่าง
ครับ